สวัสดีครับ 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 สวัสดีวัยรุ่นพระใหม่ด้วยแรงศรัทธานะฮะ เติมอาหารสมองกันหน่อยช่วงเช้าๆนะฮะ มา วันนี้เป็นวันที่3นะฮะ เดือน11ปี66นะฮะ นั่งจิบกาแฟช่วงเช้าๆนะฮะ สวัสดีช่วงเช้าๆทุกๆคนนะฮะ มา วันนี้ผมมีเหรียญอายุยืนนะฮะ หลวงปู่อิ่มปัญญาวุโธนะฮะ เกจิ5แผ่นดินนะฮะ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะ บอกเลยว่าปีหน้าจะไม่มีการจัดสร้างใดๆทั้งสิ้นแล้วนะฮะ เหรียญอายุยืนนะฮะ รายการนี้จัดสร้างโดยพี่เอกเมืองเหนือนะฮะ โอ้โห พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย สายเขาอ้อนะครับ เป็น ศิษย์และก็หลานแท้ๆของพ่อท่านคล้ายวาจาศิษย์วัดสวนขันนะฮะ โอ้โห ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยในบางลีลานะ พูดจาไพเราะไม่เป็นกับใครสักเท่าไหร่เอ้ย แต่ความจริงใจผม1,000,000%นะฮะอาจืบอาจืบนี่ ก็ว่ากันไปนะฮะ ผมมีอยู่4เหรียญนะฮะ4เหรียญรายการนี้ เป็นเหรียญอายุยืนนะฮะ มีอยู่4เนื้อนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามารับชม1เนื้อก็แล้วกันนะฮะ รายการนี้ จะเป็นจังไดนะฮะพี่น้องเอ้ย อะจืบโอ้โหพี่น้อง สวยมากสวยงามพระราม7พระราม8ก็ว่ากันไปอะฮะโอ้โห ไม่ต้องตกใจมือเหลืองๆติดขมิ้นไก่ชนนะฮะเลี้ยงไก่ชนด้วย อ่ะเหรียญอายุยืนโอ้โหดูงานนะฮะ เดี๋ยวตีกล้องให้ดูนะฮะ ดูความสวยสดงดงามนะฮะดวงตาร่องน้ำหมากเส้นหน้าผากโอ้โหดูนะฮะ รายการนี้เป็นโบขีเอ้ยไม่ใช่โบพลอยเขียว เบอร์นะ ช่วงเช้าๆนะฮะ นี่นะฮะโอ้โหดูรอยปั๊มลึกๆจมูกร้อยๆเลยนะฮะโอ้โหประกันแท้ให้นะดู ร่องไหปลาร้า สวยสดงดงามรายการนี้คือเนื้อนวะโลหะนะโอ้โห พี่น้องเอ้ยรายการนี้สวยมาก อะจืบและเลขโค้ด run number 36นะฮะโอ้โห รวมกันได้9อะไรจะ perfect ขนาดนี้ ดูนะฮะดูให้ชื่นชอบดูให้ถูกใจนะวะ พลอยเขียวเลขโค้ด36รวมกันเป็น9สวยแท้แน่นอนประกันแท้ มีกล่องเดิมให้นะฮะโอ้โหรายการนี้ ดูตัวหนังสือเป็นแท่งๆสวยๆแบบนี้นะฮะ รายการนี้เป็นปี 2566 หลวงปู่อิ่มเลขโค้ด36ด้านหลังเป็นยันนะฮะโอ้โห กดกระดิ่งเรียกทรัพย์กดกระดิ่งเรียกคนดูหน่อยนะฮะนี่คือรายการนวะอายุยืนพลอยเขียว รายการนี้ลงประมูล ให้ในกลุ่มแน่ๆนะฮะโอ้โหดูดวงตาเหรียญมีชีวิตล่องหูลึกๆรายการนี้ เป็นนวะโลหะและเลโครันนัมเบอร์33พลอยเขียวนะฮะโอ้โห ยาวไปพี่น้องยาวไปยาวไปชอบก็จัดจะประหยัดทำไมเราวัยรุ่นนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องด้วยนะฮะเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆรายการใหม่ๆนะฮะเกจิ5แผ่นดินนะฮะ หลวงปู่อิ่มนะฮะดูใบหน้าดวงตางาน เป็นงานออกแบบที่อีกหนึ่งรายการถือว่าสวยสดงดงามของพี่เอกเมืองเหนือนะฮะโอ้โห ของแท้แน่นอนพี่น้องเอ้ยของแท้ นะฮะช่วยกันเผยแพร่บารมีของหลวงปู่นะฮะช่วยกันเผยแพร่บารมีของหลวงปู่ นี่คืออายุยืนหลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะ สำหรับวันนี้ ให้รับชมหนึ่งรายการก็แล้วกันนะฮะ ใครอยากได้สนใจก็ทักมาได้นะฮะ 0614301993 รีบเก็บไว้นะฮะปีหน้าไม่มีการจัดสร้างแล้วนะฮะสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าไปก่อนเด้อไปก่อนเด้อไปก่อนเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ